ดูดวงชาวราศีกรกฎพ้นสิบเจ็ดมิถุนายนนะครับดวงนี้จะเกิดอะไรบ้างมาดูกันครับ โชคตามนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมถ้าศัตรูมากหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับพบ นะครับกับเหรียญ พระปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งนะครับผมมารก็คือศัตรูของเรานี่แหละ นะครับผมแต่แตกต่างกันอันนั้นพังพินาศอันนี้นะครับผมออกไปกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆจะได้หยุด นะครับผมเราเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะ นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะครับผมหนึ่งคำถาม นะครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปตอบให้นะครับคลิปอย่างนี้นะจ๊ะนะครับผม อ่า สี่คำถามแถมหนึ่งนะครับผมโปรโมชั่นนะครับสี่คำถามแถมหนึ่งนะครับผมแปดร้อยบาทส่งฟรีนะจ๊ะไม่ใช่ส่งฟรี นะครับผมนะครับส่งคลิปให้นะจ๊ะนะครับผมขออนุญาต นะครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนานะครับผมมาดูกันดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรนะผลวันที่สิบเจ็ดจะเกิดอะไรขึ้น ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแปลว่าอะไรครับแปลว่าดวงนี้จะมีโอกาสทองไง ครับสิ่งต่างๆจะเริ่มดีขึ้นเริ่มเฮงขึ้นเริ่มปังขึ้นออกรถใหม่ป้ายแดง Ferrari Lamborghini บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดหนักจัดเต็มมาจอดหน้าบ้านเลย ซื้อบ้านหลังใหญ่แต่งงานแฟนสวยครับผมสามีหล่อร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน เอาอย่างนั้นเลยมาก็มันตกตำแหน่งไพ่พระราชาแห่งถ้วย ให้หมอซันแปลว่ายังไงเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดี เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะรวยเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีแสนล้านจักรวาลอาจารย์รวยเท่าไหนรวยแสนล้านจักรวาล ครับผมครับส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ดวงนี้รวยเลยรวย ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดมันพร้อมที่จะไฟ มันพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน โชคชะตาให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นนะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านจะพลิกตกตำแหน่งในชะตาที่ดีสิ่งที่ใช่ นะผมเกิดความตั้งมั่นเกิดความคล่องตัว ดวงชะตานี้จะเกิดอะไรอีกนะผมยังมีโอกาสได้รับถ้วยทองโอ้โหเขาเรียกว่าดวงเปิดของแท้ โอกาสด้วยทองเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยพระราชาแห่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งร้ายนั้นโยนทิ้งไปอย่าไปสนใจ ครับผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลมีเกณฑ์ชะตาโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นไปอยู่ถึงต่างประเทศเลยนะครับผมสามไม้เท้านี่เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมเปลี่ยนต่างแดนต่างถิ่นเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างน่ากลัว อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแต่ปัญหาต่างๆนะผมอย่าไปสนใจแล้วกันสนใจแต่ว่าเรื่องดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมใครบางคนที่เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบคนเพื่อนเก่าในสมัยเด็กก็ได้นะจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่น The Lover ตกตำแหน่งในดวงชะตา โสดจะได้มีแฟนมีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มแต่งงานกันเลย นะมีลูกมีสามีเลยแต่งงานเลยรออะไรล่ะ แล้วเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวใครท่านทำไปเถอะนะผม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญ จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตรงนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคได้รับเหรียญทองรวยเป็นเศรษฐีแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลย ครับผมท่านจะให้เอายังไงอ่ะท่านจะเอาให้จนจนจนเหรอ ครับผมจะเอาจริงๆเหรอเอาความจนเหรอครับผมอย่าแช่งตัวเองเราไม่ทำเรามีแต่แช่งตัวเองให้รวยแช่งให้รวยเลยรวย เอาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองรวยเลยรวย ด้วยดวงดวงชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆถือเป็นเรื่องดีทั้งนั้นถ้าท่านเริ่มต้นด้วยความดี อะไรก็ดีทั้งนั้นนะไม่ต้องถามหมอดูนะเริ่มต้นด้วยความดียังไงก็ดี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าท่านคิดว่าสิ่งนี้มันถูกต้องแล้วมันดีแล้วมุ่งตรงไปเลย จัดหนักจัดเต็ม ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็เอาไปปรับใช้ได้นะนะเอาคลิปหมอซันตกตำแหน่งในดวงชะตาถ้าเราไปปรับใช้ได้นะเพราะว่าหมอซันก็เน้นพลังบวกในทางด้านพลังคุณงามความดีอยู่แล้วท่านเอาไปปรับใช้ได้ ครับผมพระราชาถือดาบแปลว่าดวงชะตานี้ต้องเอาจริง ครับผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ครับผมดวงของท่านต้องเอาจริงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ครับผมไม่ว่าใครจะบางคนเข้ามาเหยียบย่ำดูถูกเหยียดหยาม ไม่ใช่ไปปะทะกับเขานะครับแต่ว่าให้ท่านเนี่ยนะครับผมตั้งใจเรามีขอบเขตของเรา ครับผม เรามีปัญญา มีเรามีสติปัญญาขอบเขตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆถ้าใครเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาต้องต้องสู้ครับ ไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่สู้ก็โดน สู้ก็โดนอย่างนี้ท่านจะสู้หรือไม่สู้ล่ะ ก็เข้ามาสิครับก็สู้ตายนะครับ ครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันท่านจะได้ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ขอทำนายว่าดวงเปิด นะผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะจ๊ะ นะหมอซันก็จะส่งคลิปแบบนี้เห็นหน้าหมอซันแล้วเปิดไพ่ให้ตามดวงชะตานะผมนะผมหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้สี่คำถามโปรโมชั่นแถมหนึ่งหมอดูก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะจ๊ะ นะผมส่งคลิปให้ครับถ้าไม่มีคำถามท่านพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาแล้วหมอซันก็นับดูดวงสี่นาทีสี่ร้อยโดยรวมนะ นะผมโดยรวมแต่ถ้าแปดนาทีจะยาวนิดนึงจะมีเรื่องแต่ละเดือนระบุเพิ่มเข้าไปครับก็ดูตามแบบนั้นนะครับผมนะครับโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า ครับผมถ้าสะกดไม่ได้นะครับดูใต้คลิปได้นะจ๊ะ ครับดูใต้คอมเมนต์ได้ นะครับสะกดง่ายๆ S สิงคโปร์ S U N นะพาทิตย์นั่นแหละ Sunny N Y ครับสี่สองแปดเก้า นะผมทักหมอซันมาครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตามันตกตำแหน่งที่ดีอย่าไปกลัวมากนะผมนะผมก็เข้ามาสิครับคุณต้องอารมณ์แบบนี้นะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ครับผมตื่นเช้ามาคุณต้องบอกตัวเองก่อนเลย นะครับผม ฉันสวยที่สุด ครับผมลองพูดดูก็ได้นะครับใครจะหาว่าเราหลงตัวเองก็แล้วแต่ครับ ครับผมก็เชิญตามสบายหลงตัวเองไอ้นี่หลงตัวเองพูดจาเลอะเทอะฉันหล่อที่สุด หล่อตายอะครับผมไอ้หมอซันหล่อตายแล้ว ผมไม่สนเว้ย ครับผมมันสนไม่ได้นะครับครับสิ่งเหล่านี้สนไม่ได้ท่านสนอย่างแรกสนตัวเอง ครับหัวใจตัวเองยิ่งใหญ่มากรักตัวเองได้ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านจะต้องบอกฉันสวยที่สุด ฉันหล่อ ฉันรวย ไม่ได้รวยเงินนะ รวยจิตใจ นะครับคนรวยเงินเจ็บจี๊ดเลยนะคนที่แบบจะมาเล่นงานท่าน ฉันรวยกว่าเธอ ผมรวยจิตใจครับ เจ็บจี๊ดไปถึงหัวใจเลย <laughs> รับรองได้ รวยจิตใจนี่ยิ่งใหญ่กว่ารวยเงินนะบอกไว้ก่อน เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ใครๆก็หาได้กันทั้งนั้นครับ มีมือมีเท้าเท่ากัน ครับผม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านรวยจิตใจเข้าไว้ ฉันสวยที่สุดจ้ะ ครับผม ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับ มีความสุขให้มากๆกับชีวิตใช้ให้มันคุ้ม ครับผม แช่มชื่นนะครับ สวัสดีครับ